ค่อนข้างสวยงามเลยนะ เนี่ยโอ้โหก็ได้อะทุกคนไหนๆก็มาแล้วเข้าไปดูนิดนึง พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้คนนอกผู้มาเยือนก็จะพาทุกๆคนนะไปเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีเนาะ ที่นั่นก็มีฉายาว่านิวซีแลนด์เมืองไทยเลยนะทุกคน เพราะว่าบรรยากาศดีสวยงามมากเลยนะผมก็ลองเข้าไปดูภาพในโลกอินเทอร์เน็ตมาอยู่บ้างแล้วนะก็สวยนะผมว่าสวยแล้วบวกกับช่วงนี้นะที่เป็นหน้าฝนด้วยเนาะผมว่ามันน่าจะเขียวขจีมากเลยนะ ตรงนั้นมีฉายาว่านิวซีแลนด์เมืองไทยแล้วก็ เรียกอีกอย่างนึงก็คือหุบป่าตาดนะ เดี๋ยวเราไปดูนะผมว่าวันนี้ที่หุบป่าตาดบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:30 น.เนาะ ก็อุณหภูมิ 31 องศานะ ระยะทางครับผมจากบ้านผมที่อยู่คลองหลวงนะมุ่งหน้าไปที่หุบป่าตาดแห่งนี้ก็ อยู่ประมาณ 220 กิโลแหละประมาณนี้ ก็ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดเกือบ3 ชั่วโมงเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างไปออกเดินทางกัน วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะผมว่าไม่มีแดดเลยนะดูโอ้โห โคตรดีอ่ะ ไม่มีแดดเลยขับรถชิวๆเรื่อยๆเนาะเรา เวลา 8:41 น.ผมก็เลยอยุธยาออกมานิดนึงแล้วล่ะ ขับรถมาเรื่อยๆชิวๆเลยวันนี้ Forza 350นี่ผมว่าเป็นรถที่ ดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะดีทุกอย่างนะเท่าที่ผมขี่มาหลายๆทริปหลายๆร้อยโลนะ อยากจะว่าขี่เป็นพันโลเลยก็ว่าได้นะจากทริป จังหวัดน่านกับทริปเชียงใหม่เนาะที่2ทริปที่ผ่านมาก็เป็นทริปยาวๆเลยนะ ก็ได้รู้ถึงสมรรถนะรถนะแล้วก็พละกำลังของเขาเนาะ ก็มีหลายอย่างนะที่ผมรู้มาข้อมูลจากที่เราใช้มา ก็ผมให้ดีรอบด้านนะแต่จะขอติอยู่อย่างเดียวนะที่ผมต้องติเลยคือ น้ำมันนะผมว่าน้ำมันเนี่ย น้องเขาจะกินจุไปนิดนึงเนาะสำหรับรถในคลาส350 ซีซี ผมก็เคยขับ500 ซีซีมาเนาะแต่ว่ามันเป็นรถโซ่มัน ผมรู้สึกว่ามันกินน้อยกว่านี้นะในความรู้สึกของผมนะ ส่วนช่วงลงช่วงล่างนะก็ จากที่ผมซื้อมาวันแรกก็เป็น ค่อนข้างแข็งนะแล้วก็รถผมคิดว่านะในที่ผมซื้อมามันยังไม่เข้าที่นะไม่ว่าจะเป็นพวกยางพวกโช้คระบบน้ำมันอะไรพวกนี้มันยังไม่เข้าที่ พอผมขี่มาสักพักนึงเนี่ยสักทริปสองทริปกลับมาจากจังหวัดน่านนะรู้สึกว่ารถมันนิ่มขึ้นนะ ก็อาจจะเป็นว่าชินแล้วก็บวกกับรถมันปรับตัวเซตตัวของมันด้วยนะผมว่า ของผมมาโช้คหลังนะเป็นโช้คเดิม อยู่ผมก็อยากจะเปลี่ยนอยู่นะเป็นโช้คแต่งนะในตลาดเราก็มีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นนะที่จะให้เราเลือกได้ใช้กันเนาะ แต่ผมก็มองไว้หลายรุ่นอยู่เนาะว่าจะเอารุ่นไหนดีนะแต่ตอนเนี้ยก็ยังตัดสินใจไม่ได้เลยนะว่าจะเอาโช้คของแบรนด์อะไรยี่ห้อไหน ก็คงต้องใช้เวลาหาข้อมูลไปอีกสักพักหนึ่งอะเนาะก็ต้อง เลือกโช้คที่ดีที่สุดนะที่จะมาใช้งานเนาะเพราะว่าเราเดินทางไกลด้วยเราใช้งานหนักใช้งานประจำเนี่ยถ้าโช้คไม่ดีโช้คต้องแก๊งอะไรเงี้ยผมก็กลัวว่า จะไม่สามารถรองรับ การเดินทางระยะทางไกลๆอย่างนี้ได้เนาะตอนนี้ก็ขอใช้โช้คเดิมไปก่อน แล้วเดี๋ยวมีข้อมูลดีๆโช้คอะไรดีๆก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ ชมกันนะว่าโช้คอะไรดีและโช้คอะไรที่เหมาะกับผมเนาะ ไป เราเดินทางกันต่อครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอ่างทอง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:55 น.กับอุณหภูมิ 30 องศาที่ เขตอำเภออ่างทองเนาะ ก็ เย็นสบายนะวันนี้ไม่มีแดดอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้น ผมดูจากเรดาร์ฝนนะใน โทรศัพท์นะก็ วันนี้มีฝนตกหนักนะแถว อุทัยธานีเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีฝนจริงๆหรือเปล่านะว่ามันเรดาร์มันจะแม่นไหม บางทีนะผมก็อาจจะกางเต็นท์ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าผมก็ไม่เคยมาด้วยว่ามันเป็นยังไงนะสถานที่เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่ามันกางเต็นท์มันจะเป็นยังไงบ้างมันโอเคไหม เราจะสะดวกไหมอะไรอย่างนี้เนาะ ไปดูกันด้วย สำหรับทริปนี้ผมก็เดินทางคนเดียวนะไม่มีเพื่อนร่วมทริปนะวันนี้ เดี๋ยวแวะกันก่อนเนาะทุกคนเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้จากตรงนี้ไปก็เหลือระยะทางอีก153กิโล กับอีก2ชั่วโมง34นาทีก็จะถึงละแต่ว่าเราก็ไม่ได้รีบนะเรามีเวลาทั้งวันอยู่แล้วอันนี้ก็ยังเช้าอยู่ด้วย ไปกันต่อครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:13 น.กับอุณหภูมิ32องศาในวันที่ไม่มีแดดนะ ไปเรื่อยๆนะเหลืออีก153กิโลนะก็คงจะถึงแล้วล่ะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะผมว่าปกติขับทริปแบบ ก่อนหน้านี้คือวิ่งทริปยาวเนาะหลักพันโลอะไปกลับอะ พอมาเจอทริปแบบ100-200 โลก็เหมือนแบบว่าใกล้นะผมว่า ชัยนาทนครสวรรค์ เราก็ต้องตรงไปก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:30 แล้ว กับอุณหภูมิ 31 องศา แล้วก็มาถึงแยกสิงห์บุรีนะ แต่ว่าสิงห์บุรีเราไม่ได้เข้าสิงห์บุรีนะเราก็จะตรงไปก่อน จากที่ผมดูในแมปนะเขาจะให้ไปเราไปเลี้ยวซ้าย ข้างหน้าเนาะอีกประมาณสัก30 กิโล จากตรงนี้ไปก็เหลือ108 โลเนาะแล้วก็เดินทางออกมาจากทั้งหมดจากบ้านนะก็ประมาณ110 กิโลแล้วล่ะเดี๋ยวเราแวะกินข้าวก่อนอุ้ยเลย แวะกินข้าวก่อนที่นี่นะ นี่ ค่อยออกเดินทางกันต่อ ถังที่2นะ160 บาท กับระยะทางที่ขับมาจากบ้าน130 โล น้ำมัน160 บาท ประมาณนี้แหละ ขี่มาความเร็วก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะ120 110 120ประมาณนี้มาเรื่อยๆไม่รีบเนาะเดินทางกันต่อครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชัยนาท ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:08 น.กับอุณหภูมิ 31 องศา กับท้องฟ้าที่มืดครึ้มนะผมว่าวันนี้ไม่รอดหรอกดูดิโอ้มืดเลยทางนู้น เราต้องรีบไปนะก่อนที่ถึงช่วงบ่ายมันจะทำให้ ฝนตกหนักกว่านี้เนาะ ฝนเริ่มลงเม็ดละเดี๋ยวเราต้องหาที่เก็บอุปกรณ์ก่อนกล้องมันกันน้ำไม่ได้นะกล้อง GoPro มันเป็นกล้องที่มีอะแดปเตอร์ใหม่นะ เดี๋ยวส่งเราข้างหน้าน่าจะหนักนะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันฝนกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:55 น.เนาะก็เกือบ 11 โมงแล้วล่ะกับอุณหภูมิ 30 องศา จากตรงนี้ไปนะผมก็เหลืออยู่ประมาณอีก 66 กิโลแล้วก็จะถึงหุบป่าตาดกันแล้วล่ะ เมื่อกี้ฝนก็ตกๆหยุดๆตกๆหยุดๆสลับกันมาเรื่อยๆนะผมก็โหเสียเวลาจอดเปลี่ยนชุดกันฝนไปเรื่อยนะ โอ้โห ไปครับผมอีกไม่ไกลนะ66 กิโลเท่านั้นเองตอนนี้เราก็กำลังวิ่งอยู่บนทางหลวงถนนหมายเลข3265เนาะ มี barrier กั้นด้วยไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไร สะพานเฉลิมพระเกียรติอ๋อโอ้โห สวยอะ ตรงนี้น่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะผมว่า สะพานเฉลิมพระเกียรติ โอ้โหมันเป็นทางแยกด้วย อ๋อมีทางแยกแบบนี้ด้วยเหรอ ออกเป็นสองสายแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นเกาะหรือไปรวมกันอยู่ตรงนู้นโอ้ดีดีผมไม่เคยมาเลยนะครับทางเนี้ย มีคนเคยบอกไว้ว่าจงไปในที่ที่เราไม่เคยไปนี่ <laughs> ครับผม โอ้เวลาเรามาในที่ที่เราไม่เคยมาก็จะดูแปลกๆตานะอุทัยธานี โอ้แถวนี้วัดเยอะนะวัดติดติดกันเลยอ่ะ
โอ้ยตกหนักเลยไปเลยผมมียันผมมียันอุ้ย โอ้โห ผมมียันครับไปเลยครับไม่มีการจอดเปลี่ยนฝนแล้วอุ้ยผมมียัน
หุบป่าตาดนี่ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอลานสักอะเนาะ จากเมื่อกี้ที่ผมสังเกตดูป้ายเนาะจากตรงนี้ไปถึงอำเภอลานสักก็เหลืออยู่27 กิโลเมตรก็ไม่ไกลแล้ว หุบป่าตาดนะจากตรงนี้ไปก็เหลือ25 กิโลหุบป่าตาดน่าจะถึงก่อนอำเภอลานสักอะเนาะถ้าไปเส้นนี้ ตอนนี้เราก็วิ่งอยู่บนเส้นทาง3438นะ โอ้ร่มรื่นเหมือนกันแล้วนี่ดูดิต้นไม้เป็นอุโมงค์เลยนะเป็นต้นไม้แบบปกคลุมโอ้โหแล้วก็ร่มรื่นอ่ะ เนี่ยครับผมเสน่ห์หน้าฝนเนาะมันก็จะได้ความเขียวความ สดชื่นแบบนี้นะ ถ้ามาหน้าหนาวหรือว่าหน้าอื่นเนาะที่ไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยจะไม่ได้บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหโคตรชอบผมอะ เราก็จะมาเลี้ยวซ้ายเข้าทางวัดถ้ำทองนะ นี่ วัดชายเขาวิหาร โอ้ยบรรยากาศดีอ่ะ สวยอ่ะดูดิ เขาปลาร้า โอ้ยสวยสวย โอ้สวยมากอ่ะทุกคนโอ้สวยสวยสวย โอ้มันเสาหินปูนเป็นสลับซับซ้อนกันไปนะ โอ้ยดูดิ หุบป่าตาดอ๋อไปทางนี้ อ๋อนี่เหรอ เดี๋ยวเราเลยเข้าไปก่อนค่อยกลับมา เขาปลาล้า โอ้โหข้างในนี้ก็แบบ นี่เป็นจุดชมวิวนะ อ๋อนี่เหรอ บ้านชายเขา โอ้วิวดีนะ เดี๋ยวก็จะเป็นไร่ข้าวโพดที่เขาปลูกกัน โอ้โห โคตรได้เลยดูดิ ไปขี่เข้าไปข้างในดูจะเป็นยังไง ผมว่าสวยนะ เดี๋ยวพาทุกคนดูบรรยากาศแถวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเข้าไปที่ตรงหุบป่าตาดนะ โคตรสวยอะ ข้างๆทางก็จะเป็นป่าข้าวโพดเนาะส่วนข้างหน้าก็จะเป็นแบบวิวเขาหินปูนเนาะก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะเนี่ยโอ้โหก็ได้อะทุกคนดู แหมแจ๋วจริงๆสวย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  โอ้ฝนตกแล้วนะ หาที่หลบฝนก่อน บ้านชายเขาตรงนี้น่าจะเป็น ร้านกาแฟอะไรสักอย่างนะผมว่า เราหาที่หลบฝนกันก่อน ขายหรือเปล่าวันนี้ เราดูก่อนเนาะ โอ้ตรงนี้สวยนะตรงนี้บรรยากาศดีนะทุกคน หลบฝนกันก่อน มีลานกางเต็นท์ด้วยนะ นี่ ลานกางเต็นท์ ป้าวันนี้ร้านกาแฟเปิดไหมครับ อ๋อวันนี้ร้านปิดเหรอ อ๋อปกติก็เปิดทุกวันอะเนาะ อ๋อครับผม เดี๋ยวขอหลบฝนแป๊บนึงนะครับงั้นนะ ครับผม วันนี้ปกติเขาเปิดทุกวันนะแต่วันที่ผมมานี่คือไม่เปิด โอ้ย เดี๋ยวพาขึ้นไปชมวิวเดี๋ยวให้ฝนมันซาไม่ลงไปก่อน
สำหรับจุดนี้นะผมที่บ้านไร่ชายเขานะก็เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวได้รอบตัวเลยเนาะอย่างที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนี้นะครับผมที่นี่เขาก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะเป็นลานกางเต็นท์ของที่บ้านเนี่ยผมบ้านไร่ชายเขาที่นี่เลยนะเป็น ที่นี่กางเต็นท์คนละ100 บาทนะแล้วก็มีห้องน้ำส่วนอาหารก็มีขายนะ มีพวกอาหารน้ำสั่งมีอะไรเราสามารถสั่งกินได้นะครับแต่วันเนี้ย เป็นวันที่ร้านปิดนะที่วันที่ผมมาก็เลยไม่มีอาหารนะ ที่นี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งเลยนะครับของบ้านชายเขา สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่า มันจะเป็นอะไรบ้างที่เราผ่านมาเมื่อกี้ตอนเช้าเรายังไม่ได้แวะเนาะ สวยอ่ะ เป็นหน้าผาสูงใหญ่นะ ดูในกล้องอาจจะดูแบบไม่ใหญ่แต่จริงมันใหญ่มากเลยนะโอ้โหใหญ่จริง โอ้โหอลังการนะ หุบป่าตาดจุดชมวิว เราเข้าไปข้างในกัน ไปกันครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดู ข้างบนกันเนาะ ว่าหุบป่าตาดจะสวยสักแค่ไหนนะครับไปหุบป่าตาดอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวเราไป หาเจ้าหน้าที่ก่อนนะฝากหมวกเขาไว้ ผมก็มาคนเดียวเนาะ โอ้โหดูดิ อ๋อจะเป็น หินยอกหินง้อยลงมาอย่างนี้ ข้างบน อ๋อข้างหน้าก็จะมีแสงไฟด้วยนะ อ๋อมันทำแบบนี้ ผมมีค้างคาวด้วย อ๋อเป็นห้องโถงใหญ่เลย ก็นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมเคยมาเที่ยวถ้ำเนาะ ไม่เคยมาแบบนี้มาก่อนเลย เข้าไป อ๋อ เดี๋ยวตรงนี้ก่อน ไว้ตรงนี้ก่อน อ๋อ เป็นใบไม้นะ คือเราเดินทะลุ ภูเขาเข้ามาแล้วก็จะมาเจอ เวิ้งข้างใน อีกเวิ้งหนึ่ง อ๋อ ลงไปดูกัน
มาคนเดียวเลยครับ
มาคนเดียวครับผม แต่ข้างในสวยเนาะ
เที่ยวคนเดียวเลย
ใช่
เดินไปตามทางเลยค่ะ ด้าน
ตามทาง
อ๋อ
นู้นเลยค่ะ
ตามทางเลย
ครับผม
เขาจะมีป้ายบอกเดินไป ตรงโน้นทางโน้นเลย
พยายามดูป้ายที่เขาเสียบไว้ป้ายบอกเดินตามทาง
ป้ายมันจะอยู่ริม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับเดินดีๆนะลื่น
ครับผม ไปเรามาไหนๆก็มาตั้ง200 กว่าโลแล้วโอ้โห ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วแต่เราจะเข้าไปดูกัน ก็สวยนะเนี่ยมันจะเป็นทางเดินลงไปอย่างนี้แล้วมีจุดให้แวะพักเรื่อยๆ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินลงมานะ ก็จะเป็นบันไดแล้วก็ มีราวให้เราจับเดินลงมาเรื่อยๆ ส่วนบรรยากาศข้างทางก็จะเป็น ใบไม้ที่แบบเป็นทรงต่างๆนะผมไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรนะ แต่ว่าเหมือนว่าเราเข้ามาตรงเนี้ย เหมือนเราย้อนไปอยู่อีกยุคนึงเลยนะ
แล้วตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวด้วยมีผมคนเดียวเลย ต้องบอกว่านี่คือประสบการณ์ครั้งใหม่ของผมเลยนะที่ได้มาเที่ยวในสถานที่ที่มันแปลกๆแบบนี้นะก็จะมีหินงอกหินย้อยลงมาเป็นรูปทรงต่างๆ ผมว่าน่าจะเกิดจากการไหลของน้ำนะเป็นระยะเวลาหลายร้อยหลายพันปีมันก็จะเป็นรูปทรงต่างๆอย่างที่เราได้เห็นกันในคลิปเนี่ยเนาะ แล้วเมื่อกี้ในช่วงที่ผมยืนคุยกับพี่คนนึงนะที่เขามากับแฟนเขาเขาบอกว่า จะมีถ้ำอยู่อีกถ้ำหนึ่งที่อยู่ข้างในผมก็มาถึงขนาดนี้แล้วเนาะก็ไม่อยากจะ หยุดเพียงแค่นี้ก็ขอเข้าไปดูให้เห็นกับตาว่าความสวยงามของธรรมชาติที่รังสรรค์ไว้รอให้คนมาเห็นมาเยี่ยมมาชมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงเนาะโอ้เมื่อกี้ผมก็ลื่นเกือบล้มแล้วทุกคน นี่ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ พอเข้ามาถึงตรงนี้นะก็ทำให้ผมอดคิดไม่ได้อยู่เหมือนกันนะว่าผมหลุดเข้ามาในยุคของจูราสสิกนะเพราะว่าที่เนี่ยมันเหมือนกับยุคของไดโนเสาร์จริงๆนะเพราะว่ามันจะมีต้นไม้แปลกๆเนาะแล้วก็มี ก้อนหินรูปทรงต่างๆหินงอกหินย้อยนะก็เหมือนในหนังอ่ะอย่างที่เราเคยดูกันนะครับผมหนังไดโนเสาร์อ่ะเนาะเนี่ยดูเหมือนจริงๆนะ ครับผมก็จะประมาณนี้นะโดยรวมข้างในก็จะมีความสวยงามประมาณนี้เลยถ้าใครมีโอกาสมีเวลาก็อยากให้มาเยี่ยมชมกันได้นะครับที่หุบป่าตาดแห่งนี้เนาะก็มาดูความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่รังสรรค์ไว้รอให้พวกเรามาเยี่ยมชมกันเนาะ ส่วนผมเองก็เดินชมบรรยากาศแถวนี้อยู่สักพักใหญ่เลยนะก็ดูนู่นนี่นั่นนะมันแปลกตานะเห็นก็ทำให้เราตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วผมก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นนะ
สำหรับทริปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะต้องกลับบ้านไปทำงานกันต่อไปแล้วนะสำหรับทริปนี้ก็คงต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ในทริปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับผม